หนูไม่ได้อยากปิดบังแต่บางอย่าง ทำแบบนี้กับทุกคน คันมีคนมาเห็นจั่งซี้กับหมู่เจ้าหมู่เจ้าสิฮักบ่ ตอนนี้มันมากกว่าคำว่ารักคือ หนูรู้สึกผูกพันกับเขาไปแล้ว บางคนสิว่าข่อยอันนี้นำเขาหลายเด้แต่มันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เดี๋ยวทุกคนก็รู้ค่ะ หนูเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนก็รู้เดี๋ยวเวลา มันก็จะบอกเองทุก ๆ อย่างก็จะค่อย ๆ ชัดเจนขึ้นมา หนูไม่ได้อยากปิดบังแต่บางอย่าง มันก็พูดตอนนี้ไม่ได้ หลาย ๆ เรื่องที่เรารู้อยู่แก่ใจตัวเองว่า มันคืออะไร มันต้องไปในทิศทางไหน เรื่องนี้สามารถพูดได้หรือพูดไม่ได้ มันมีเวลาของมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนก็รู้ เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็น เห็นแล้วทุกคนก็จะเข้าใจ ว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้ หนูเลยไม่ได้สนใจว่า ใครจะมองยังไงหนูไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คือเขายังไม่รู้เฉยๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าทุกคนรู้ว่า เออสิ่งที่เราสร้างกันมา มันมีมูลค่ามาก แล้วเดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้ ข่อยมักเจ้าเว้าเป็นปริศนาข่อยมันมีหลาย มันมีหลาย ข่อยบอกเลยปริศนายังไม่หมด
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ